สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับพี่น้องท่านผู้จะรวยทุกๆท่านครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหวยหุ้นรับต่างๆจันทร์ถึงศุกร์นะครับ พบกันในรอบของวันจันทร์ที่สิบเก้ามิถุนายนครับจันทร์สิบเก้ามิถุนายนมีลาวพัฒนาเนาะ สาวกตำลาวก็มาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันครับก่อนอื่นมาสรุปไปทางวันอาทิตย์ที่สิบแปดครับ วันอาทิตย์สิบแปดนี้ใครเฮงใครปังเนาะทั้งสี่หน่อยครับ เฉพาะกิจครับเจ็ดแปดสี่ล่างหนึ่งห้าพิเศษแปดเจ็ดสามล่างเจ็ดแปด ปกติครับ สามห้าหนึ่งล่างห้าสอง วี ไอ พี หกหกแปดล่าง แปดสองครับ สังเกตอะไรไหมฮะเจ็ดบนเจ็ดล่างห้าบนห้าล่างหนึ่งบน หกบนไอ้แปดบนแปดล่างนี่มันจะมาอย่างนี้ นะเสาร์อาทิตย์มันจะเป็นอย่างนี้บ่อย อ้าวแตกครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะตรงรอบเนาะตัวนี้ตรงรอบนอกนั้นก็เด่นมาครับ เฉพาะกิจเด่นห้ามานะครับอ่า วี ไอ พี ก็เด่นสองมานะแปดสองสองแปดนะครับ แปดหกก็อยู่นี่เนาะเจาะระเบิดระเบ้ออยู่อ้าวก็ ในกลุ่มก็เฮงปังกันนะดูเนาะชวน ชวนตำอะไรก็ปังไว้หมดเลย <laughs> อ้าวก็ขอแสดงความยินดีกับคนนี้ปังด้วยนะจ๊ะในรอบของวัน อาทิตย์ที่สิบแปดครับแหมคนเฮงคนปังเยอะเลยเนาะ เจ็ดแปดแปดสี่ห้าสองหกแปดและแปดสองนะครับวิน ดูสายวินสายวินเป็นไงบ้างสายวินเจ็ดแปดสี่ แปดเจ็ดสาม สามห้าหนึ่งป้าโทแน่นอนแต่ว่า อ้าวตามต่อไปที่หัวมีค่าไม่หลุดนะจ๊ะยังไงก็ไปลุ้นตามลาวกันเฮงๆปังๆจ้า มาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับพี่น้องในรอบของวันจันทร์ที่สิบเก้ามิถุนายนครับ แนวทางฮานอยมัดรวมสู่จอพิฆาตสี่หน่อยเนาะและลาวพัฒนานะครับ สาวกตามลาวก็จัดไปเลยนะจ๊ะยังไงก็ ขอให้ให้ปังเหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ อาทิตย์ที่ผ่านมาวันศุกร์วันสุดท้ายก็มาแต่เด่นห้าเด่นหกนะครับแหมเจาะไม่ทะลวงเนาะ มามาลุ้นกันครับเฉพาะกิจแปดเก้า พิเศษหกห้านะครับปกติสี่สอง วี ไอ พี หนึ่งหกอ้าว ฝากตรงรอบไว้ก่อนนะจ๊ะคู่เด่นนะครับคู่เด่นแล้วก็ตรงรอบไว้ก่อนเด้อ ห้ามพลาดห้ามเผลอทีเดียวเนาะเอาก็ถามว่ามันมีพลาดไหมมีเหมือนกันแต่มันมีก็สลับวันเนาะอ้าวโอเคไหมครับ สองเก้าศูนย์เจ็ดอ่าสองเก้าศูนย์เจ็ด สองเก้าศูนย์เจ็ดเด่นวันจ้ะวันจันทร์วันนี้ทั้งวันค่ะสองเก้าศูนย์เจ็ดนะจ๊ะไปเลย หนึ่งห้าไอ้หนึ่งหนึ่งห้าห้าหกหก <laughs> วันจันทร์สายเบิ้ลอะไรก็เป็นไปได้นะครับหนึ่งหนึ่งห้าห้าหกหกครับอ้าวลองดูอย่าลืมนะให้หกเมื่อไหร่อย่าลืมกลับหัวไปด้วยเนาะ นอกตารางกติคะแนนได้หมดแล้วนะจ๊ะอะลองใช้ดุลพินิจของท่านนำไปในรอบที่ชอบวางในรอบที่ใช่เนาะ สำหรับ เอฟ ซี บางท่านก็เริ่มจะ ไม่โต้แย้งกับแนวทางของแอดแล้วนะครับไปตามแอดทุกวันก็ปังทุกวันจริงๆเนาะอ้าวก็แสดงความยินดีด้วยกันเนาะยังไงก็ดูแต่พอดีเนาะตามแต่พอดี อ้าวหวยมีเข้ามีหลุดนะครับมาฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับฮานอยนอกตารางในตารางครับสองทุ่มสาวฝั่งโขงลาวพัฒนาหนึ่งแปดสองเลขไหลวางให้แปดศูนย์สองสาม สี่ตัวสองชุดสามชุดนะสี่ตัวให้ อันนี้เป็นตัดสองออกเนาะเอาหกเข้ามาใส่แทนเนาะ อันนี้ก็ตามใจแอดหน่อยนึงอ้าว สามตัวให้ให้หนึ่ง สอง สามกันสาม หก ศูนย์เนาะอ้าวเบิ้ลให้กันสอง สองไว้ เจาะให้แล้วเน้นให้แล้วอ้าวฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับลาวค่ำคืนนี้อย่าลืมนะ มาดีทั้งเด่นทั้งไหลเนาะอ้าวเจาะไม่ปังแต่ก็เจาะเองได้บางทีครับมา สี่นอยลาวเย็นย่ำร่ำรวยกันต่อครับ ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆทุกคนเนาะขอบคุณที่ติดตามผมและชมครับเฮงปังสวัสดีครับ